With her.
ท้องฟ้าแจ่มใส
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด สู้อย่างมีสไตล์
I don't know where we are, but I'll get us out of here, Kelly.
ไป
I promise.
เป็นไงบ้างเป็นไง กายพร้อมใจพร้อมหรือยัง ไอเดน พร้อมหรือยัง มีคนมีคนนะ อ้าวก็ลงต่อสู้แล้วสิ เห็นปืนแล้ว มีคนคนเดียวมีคนคนเดียว อยู่ข้างหน้ามีคนคนเดียว เอาเลย อยู่ไหนวะ ปสามอยู่ไหน มีอะไรอีกมีอะไรอีก เฮ้ย เดี๋ยวนี่ช่วยด้วย มันวิ่งออกไปแล้ว เฮ้ย มันหมอบซะแล้ว เฮ้ย
ช่วยด้วย
อะไรกันวะ ทำไมหมอบเร็วจัง โอ้โห
Double kill.
เกือบตายแล้วพ่อใกล้ตายแล้ว
ขอบคุณนะ
เหลือมิดเดียวเหลือนิดเดียวเอง ก็ตายแล้ว โอ้โห ระวังหน่อยนะระวังหน่อยนะ โอ้โห พลาดนิดเดียวเนี่ยตายเลยนะเนี่ย หายาหายา มีไหมมีไหม จะวิ่งเลย ดีนะมันใช้ได้อยู่ บอกแล้วว่ามีคน อย่าประมาทอย่าประมาท
ประมาทยังเจะขอหาผ้าลง
วาย ลุงเขาก็ต้องใส่ฝีมือได้ไหมนะ มาโทษแต่ผู้ลงอยู่ไหน ใช้ฝีมือบ้างเสีย จะไม่เอาสักคิวเลยเหรอ
บ่
มันต้องได้นะ ต้องฆ่าเอาคิวเลยนะ
อ้าว
อะไรอีกล่ะ
อ้าวช่วยด้วย
อะไรวะ
ช่วยด้วย ไม่ต้องช่วยแล้ว ไม่ต้องช่วย
เอายังกระเป๋าสามหรือยัง
ได้ตั้งนานแล้วได้ก่อนพลอย
โอเค จะไปไหนวิ่งไปไหนเนี่ย
ปัญญา
โอ้ยพันยาทำไมไม่หลบ โอ้ยเสียดายไอ้บอยจัง
เชื่อได้ดินของไอดินแม่บ่แม่ของบ่
โว้ยเสียดายบ่เลยเนาะ มันจะเป็นต้องใส่ ย่ามเขายิงมันบ่มีตังค์เลยป่ะเนี่ย
นี่
เวลาโดนยิงบ่มีตังค์ ใส่บ่เป็นประโยชน์ พอได้เงินละ หนึ่งร้อย
อ้าว
อะไรอีก
เฮมี่
ยังไม่ได้เฮมี่ใส่เลย
เอมี่
คนอยู่ใส่ก็บ่เห็นคนเนี่ย
เอมี่
ฮะ คนจะบ่ไกลเอาปืนยังยิงเขาเลยเนี่ย
เอมี่
โอ้ยใส่ปืนบ่ถึก อืมแต่มันถือก็ยังพอได้ไหม คนจะบ่ไกลใส่ยังยิง ห้ามยิงห้ามยิงห้ามยิงโอ้ย
Triple kill.
เป็นยัง
ตีเอาไหมเพราะว่าสิทุบหัวมัน มามานี่คน เดี๋ยวตัวยิงเลย เอาปืนยิงไกล หมบแล้วหมบแล้ว โอ้โหเดี๋ยว จัดมันล้มจัดมันให้ เอามันให้ล้ม ไปไหนกันหมดอะ โอ้ย เอ้า หายตัวได้ เอ๊ะ มาตรงหินเนี่ยมานั่งลงตรงหินเนี่ย
กระสุนเบิด กระสุนเบิด
Quadra kill!
โอ้ไปไหนละ
Dominating!
ตายหมดละเออเหลือหนึ่งเหลือหนึ่งหนึ่ง อ๋อมันยิงโดนยากจังเลย อาเดนระวัง
Unstoppable!
โอ้โห
Rampage!
เป็นไงบ้างเป็นไงบ้าง สถานการณ์เป็นไงบ้าง
เจอคนตัวหนึ่ง
มีคนเยอะนะไม่ใช่คนเดียวนะ มันเยอะมากเลย เยอะมาก
พ่อมาชุบหน่อย
สงสัยจะไม่ทันละ พ่อก็โดนยิงเหมือนกัน
วิ่งมา พ่อระวังด้านหลังนะ
ขอบคุณนะ
โอ้ยตั้งอะไรเยอะแยะ แล้วก็ระเบิด โยนระเบิดมานี่ออกไม่ได้ตายเลยนะ ก่อนหลบเข้ามา แล้วก็โผล่ออกไปยิง เห็นไหมแสงสีแดงอ่ะ หรือสีแดงอ่ะ คนนั่นอ่ะ ไปลุยมัน มีสามคน อาศัยตรงนี้เสาไฟนี่ ตรงเสาไฟ
Killing spree!
ทำไมมองไม่เห็นวะเห็นแล้วเห็นแล้วเอาเนาะ ข้างล่างเนาะ โอ้ยปืนอะไรวะ ไม่แม่นเลย เสร็จหรือยัง ดิน มา airdrop airdrop เห็นคนไหมอยู่ที่ airdrop
Killing spree!
ลงแล้วไปมาที่ airdrop มีอีกเหลือเหลืออีกอยู่นะ
มี
เหลือคนอีกอยู่
พ่อบ้า
มันไปไหนวะทำไมไม่วิ่งเข้ามาวะ มาแล้วมาแล้วโอ้ อันนี้รู้ฝั่งซ้ายมือนะ อ่ามันลบไปแล้วนึง โอ้โหคนเยอะจังเว้ย ยังมีอีกอยู่โอ้โห อะไรวะ ทำไมคนเยอะจังเลย
ตัว
Killing spree!
ไปไปเก็บของเก็บของ โอ้ยไม่ได้กินเห็ดเลย พลังไม่ขึ้นเลยวะ
Killing spree!
สองไอเดียไอเดียเป็นคนยิง
จะมีอย่างพอเต็มละ ก็ต้องการแต่เห็ดตอนนี้ ต้องการแค่เห็ดอย่างเดียวเลย มามาเจอแล้วเจอแล้ว
ปัก
Killing spree!
ฮ่า ฮ่าฮ่า เสร็จไปหนึ่ง
เหลืออีกสี่หนึ่ง
เฮ้ยเฮ้ย ยิงช่วยหน่อยช่วยหน่อย
อยู่อดินอยู่ไกลจากพ่อ
Killing spree!
ไปอยู่ไก่ให้อย่างนี้โอ้ยอย่าอยู่ไก่พอละ มามามา โอ้แรง ไวตายแท้ ไวโพดไวโพด
บ่ได้แวนบ่ได้แลนจ็อกกิ้ง
แม่นบดเบิ่งกันเลยจักพวกไปหอดใจเลย พวกไปไปก่อนให้
Killing spree.
ก็เอายาก็ไปดินบ่มียี่สิบเอ็ดยา
มีหลายแท้พ่อเต็มหมดแล้วทุกอย่างละ มันมีกระเป๋าที่ใส่ของละ
คอน
โอ้ อะไรวะ เอ้ยชนะซะแล้วยังไม่เตรียมพร้อมเลยอะไรแปลกจังวะ อะไรวะ งงเลย งงมากเลย เออแปลกมากเลย วงยัง
That helped me work up my appetite.
มันวงที่เท่าไหร่เองไอ้ดิน
Mukbang time!